สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ 25 วิธีดึงความโชคดีเข้าหาตัว ซึ่งจะเป็นการแนะนำเทคนิคและการรวบรวมข้อเท็จจริง ที่ทุกคนทำได้ไม่ยากนะคะ หากได้ลองทำตามแล้ว รับรองว่าจะได้ผลที่ดีอย่างแน่นอนกับตัวคุณค่ะ เทคนิคทั้งหมดนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็น 25 ตอน และจะทยอยเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไปนะคะ เรามารับฟังกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 เชื่อถือและศรัทธาตัวเองให้มากพอ เคยมีการวิจารณ์โครงสร้างความคิดและค่านิยมของคนไทยไว้ว่า คนส่วนใหญ่ในสังคมไทยเป็นโรคนิยมฝรั่ง เชื่อฟังต่างชาติ เรื่องไหนฝรั่งบอกว่าดี เราก็บอกว่าดีด้วย เรื่องไหนต่างชาติบอกว่าไม่ได้เรื่อง เราก็มักจะเห็นด้วย คนไทยจำนวนมากปล่อยให้ตัวเองถูกต่างชาติชี้นำความคิด และกำหนดพฤติกรรมทั้งทางตรงและทางอ้อม ขาดความเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีความคิดความเชื่อมั่น บกพร่องในเรื่องขององค์ความรู้ ไร้มุมมองที่เหมาะสม เกี่ยวกับชีวิตและสิ่งรอบตัว หากมีใครมาทำให้เชื่อ ทำให้หลงไหล ก็พร้อมที่จะน้อมรับแนวคิดและทุ่มเทความศรัทธา ให้อย่างเต็มที่โดยไม่มีข้อแม้ คนไทยจึงขาดศักยภาพทางความคิด และการเป็นผู้นำในการสรรสร้างเพราะติดนิสัยต่างชาตินิยม คือนิยมทุกอย่างที่มีต้นตอจากต่างชาติ ทำตัวเป็นลูกน้องที่จงรักภักดีต่อการรอรับคำสั่ง และทำตามความคิดของทุกชาติ ยกเว้นชาติของตัวเอง คนไทยจึงได้ฉายาจากต่างชาติว่าเป็นกู๊ดบอย เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย บอกอะไรให้ทำก็ทำตาม บอกให้คิดอย่างไรก็คิดตาม ซึ่งในของการทำตัวเป็นเด็กดีที่ยอมให้ต่างชาติลูบหัว ด้วยความเอ็นดูเช่นนี้ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจหรือเปล่า ลองคิดดู คำวิจารณ์ดังกล่าวนี้ น่าคิดเป็นอย่างมาก ความจริงที่ว่าลักษณะนิสัยและวิธีการคิดของคนไทยส่วนใหญ่ มักมีค่านิยมโน้มเอียงไปหาต่างชาติมากกว่าชาตินิยม ไม่ต้องดูอื่นไกลเลย สังเกตได้จากหนังสือหลายๆเล่มที่เผยแพร่อยู่ในปัจจุบันนี้ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาและรูปลักษณ์ของหนังสือต่างชาติ มักได้รับความนิยมสูงมากกว่าหนังสือของคนไทย สมมุติว่ามีหนังสือต่างชาติเล่มหนึ่งตั้งชื่อว่าพิซซ่าที่ถูกขโมยไป ผู้คนจะให้ความสนใจมาก เพราะเพียงคำว่าพิซซ่า ก็สื่อถึงความรู้สึกถึงความเป็นต่างชาติ และแม้ว่าเนื้อหาจะยืดเยื้อจนแทบจับใจความหลักไม่ได้เลย สำนวนและการอธิบายเข้าใจลำบาก แนวคิดต่างๆนำไปใช้ได้ยาก แต่ถ้าผู้เขียนเป็นต่างชาติแล้วก็ มักจะได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้อ่านเสมอ ในทางตรงกันข้าม หากมีหนังสือเล่มหนึ่งใช้ชื่อว่า ขนมครกที่หายไป โดยมีผู้แต่งเป็นคนไทย คนส่วนใหญ่อาจจะเบือนหน้าหนี และคิดว่าไม่น่าสนใจ ทั้งๆที่สาระของเนื้อหาอาจดี และมีประโยชน์ไม่แพ้กับหนังสือต่างชาติหลายๆเล่มเลย แต่คนไทยส่วนมากมักไม่คิดเช่นนั้น เพราะค่านิยมยกย่องฝรั่งหรือต่างชาติมีมากกว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีคนไทยจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ต่างชาติสรรสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค รูปแบบการใช้ชีวิตหรือวัฒนธรรมทางความคิด โดยไม่แยกแยะว่าสิ่งใดดีหรือไม่ดี อย่างไร รวมถึงไม่ค่อยไตร่ตรองว่าเรื่องใดควรเปิดรับและนำไปใช้อย่างไร ขอเพียงแค่ว่าสิ่งนั้นมาจากต่างชาติ ก็พร้อมจะเปิดใจรับรู้รับฟังอย่างไร้เงื่อนไข ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนไทยนิยมดูถูกคนไทยด้วยกันเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยให้การยอมรับคนไทยด้วยกันเองเฉพาะในกรณีบุคคลนั้นโด่งดัง มีชื่อเสียง หรือประสบความสำเร็จระดับประเทศ หรือระดับโลกเท่านั้น หรืออย่างน้อยก็ต้องมีประวัติและประสบการณ์ที่มีน้ำหนักมากพอ ต่อการสร้างความน่าเชื่อถือ จึงจะได้รับการยอมรับจากใจจริงจากผู้คนในสังคม อันที่จริงการเปิดหูเปิดตาเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากผู้คนทุกชนชาติทั่วมุมโลกนั้น เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะการได้แลกเปลี่ยนความรู้และมุมมองที่แตกต่างกัน จะทำให้เกิดความคิดและทัศนคติที่หลากหลาย ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดผลทางบวกได้ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่า หากว่าการเปิดรับเรื่องราวเข้ามาในความคิด เป็นไปอย่างไร้การควบคุม ขาดสติปัญญาในการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก็อาจจะกลายเป็นว่า เราหลอมรวมตัวเองเข้ากับสิ่งที่เราเชื่อ โดยไม่มีจุดหมายชัดเจนว่าได้ประโยชน์อะไร สามารถนำไปต่อยอดหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงแค่ไหน อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราต้องชื่นชมชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวตะวันตก นั่นก็คือ ความสามารถในการคิดและการสร้างสรรค์ ที่มักจะมีโครงสร้างการคิดละเอียดซับซ้อน เป็นขั้นเป็นตอน มองการไกล และนำเสนอได้น่าสนใจ ซึ่งคุณสมบัติและพลังในการคิดเช่นนี้ เป็นสิ่งที่เราควรนำมาเป็นแบบอย่าง และเป็นแรงผลักดันตัวเอง ให้มีความสามารถอย่างนั้นให้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่ทำตาม หรือดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ผ่านไป คำกล่าวที่ว่า คนไทยถ้าคิดจะทำอะไรก็ไม่แพ้ใครในโลก เป็นคำกล่าวที่ไม่เกินจริง แต่ค่อนข้างยากที่จะเป็นจริงในภาพรวม นั่นก็หมายความว่ามีคนไทยที่ประสบความสำเร็จระดับโลกได้หลายคนก็จริง แต่หากเทียบกับชาวยุโรปหรืออเมริกัน ก็ยังนับว่ามีจำนวนน้อยมาก เหตุผลไม่ใช่เพราะมีคนไทยเก่งๆจำนวนน้อย แต่เป็นเพราะคนไทยส่วนมาก ยังไม่ยอมผละออกมาจากความคิดของคนอื่น ขาดความเชื่อมั่นในการเติบโตบนลำแข้งความคิดของตัวเอง ติดกรอบอยู่กับการเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าเป็นฝ่ายริเริ่ม พลังชีวิตที่ดี ไม่ได้เริ่มต้นที่การนั่งดูคนอื่น หรือชื่นชมคนอื่น แต่จะต้องเริ่มต้นที่ความเชื่อถือและศรัทธาในตัวเอง หากว่าเราขาดศรัทธาและความนับถือในตัวเอง ถึงขนาดไม่สามารถค้นพบความภาคภูมิใจในตัวเองแล้ว เราก็จะไร้พลังในการคิด และต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค เพราะไม่เชื่อว่าตัวเองจะคิดและทำได้ เมื่อเราไม่มีกำลังภายในจากก้นบึ้งของหัวใจ ก็จะไม่มีโชคดีในรูปแบบใดคืบคลานเข้ามาในชีวิต ใช่ละ เรามีสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ในการยกย่องและศรัทธาบุคคลอื่น แต่เราต้องไม่ลืม เคารพและให้เกียรติตัวเองด้วย อย่าเชื่อถือคนอื่นมากกว่าเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าเฝ้าแต่ยกย่องคนอื่น จนลืมยกระดับชีวิตตัวเอง และที่สำคัญ อย่าปลูกต้นไม้ยืนต้นในผืนดินที่ขอยืมคนอื่นมา เราต้องมีความเชื่อถือในตัวตนของตัวเองให้มาก แล้วสร้างสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตนั้นขึ้นมาให้ได้ ถึงแม้เป้าหมายของเราจะไม่ใช่ความสำเร็จระดับจักรวาล แต่การที่เราปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความลุ่มหลงในบุคคลอื่น หรือสิ่งอื่น จะช่วยให้เรามีทางไปมากกว่าทางที่มีอยู่เดิม ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างศรัทธาในกับตัวเองนั่นก็คือ การอย่ากลัวที่จะนับถือตัวเอง หลายคนหวาดกลัวที่จะเชื่อถือตัวเอง แต่กลับมั่นใจเกินร้อยที่จะเชื่อคนอื่น การคิดแบบนี้จะกัดกินจิตวิญญาณของเราให้ผุกร่อนไปโดยไม่รู้ตัว ในเมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่บนโลกนี้ เราก็ควรเชื่อมั่นว่าเราคิดได้และทำได้ อย่าเกียจคร้านที่จะรักตัวเอง เราต้องสร้างพลังความเชื่อและนับถือตัวเองให้มากพอ เพื่อที่ความคิดและจิตใจของเราจะได้ไม่ผูกพันกับพันธนาการ ให้เป็นทาสคนอื่นโดยไม่จำเป็น แม้ว่าความเชื่อในโชคลาง อาจทำให้เราสบายใจขึ้น ความเชื่อถือในความคิดของคนอื่น อาจทำให้เรามั่นใจขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว มีแต่ความเชื่อและความศรัทธาอย่างมีทิศทางเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้ทุกๆความมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีที่1 ซึ่งเราจะสรุปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเชื่อถือเราอย่างไร แต่อยู่ที่ว่าเรานับถือตัวเองอย่างไร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครศรัทธาเราหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเราเชื่อใจตัวเองแค่ไหน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับวิธีดึงความโชคดีให้กับตัวเองนะคะ ซึ่ง ครั้งหน้าเราจะเป็นวิธีที่2นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปถัดไปนะคะ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ